สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนบทที่แปดนะคะเรื่องกีฬาฮาเฮนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สนุกเลยทีเดียวนะคะ สำหรับบทที่แปดนะคะนักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะเป็นการหาข้อสรุปของปัญหาอย่างสมเหตุสมผลและการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะซึ่งทำได้โดยเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดแล้วพิจารณาข้อมูลหรือเงื่อนไขที่มีอยู่จากนั้นตัดแนวทางที่ไม่สอดคล้องออกเพื่อหาแนวทางที่เป็นข้อสรุปนะคะและสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีคุณครู ที่จะมาช่วยสอนพวกเรานะคะซึ่งคุณครูท่านมาจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท นะคะท่านอยู่ในโครงการโปรเจกต์สิบสี่นะคะก็เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับคุณครูแล้วก็รับชมรับฟังคุณครูสอนไปด้วยกันนะคะ
ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา ในบทที่ แปด กีฬาฮาเฮครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้ก็คือใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับ คุณครูอยากจะชวนนักเรียนมาแก้ไขโจทย์ปัญหานี้ช่วยคุณครูหน่อยสิครับว่าใครวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่เท่าไหร่กันบ้าง โดยสถานการณ์บอกว่า ในระหว่างวิ่งแข่งกระสอบอยู่ครับนักเรียน เมื่อเข้าใกล้เส้นชัยมะลิกำลังวิ่งนำกุหลาบอยู่ครับ จากนั้นเนี่ยมะลิก็ถูกดาวเรืองวิ่งแซงเข้าเส้นชัยไปครับ ให้นักเรียนนะครับ ลองเรียงลำดับดูซิว่าใครเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่เท่าไหร่กันบ้าง นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วไปหาคำตอบ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วให้นักเรียนกด play นะครับ แล้วเรามาดูวิธีการหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเป็นลำดับแรกคืออะไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับนักเรียน เราต้องมาดูว่าโจทย์เนี่ยกำหนดอะไรมาให้เราบ้าง จากสถานการณ์บอกว่ามะลิครับกำลังวิ่งนำกุหลาบอยู่ครับ จากนั้นเนี่ยมะลิก็ถูกดาวเรืองวิ่งแซงเข้าเส้นชัยไป นักเรียนคิดว่าใครเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับ ใช่แล้วครับ คนที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกก็คือ ดาวเรืองนั่นเอง และคนที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่สองก็คือ ใช่แล้วมะลินั่นเองครับ และคนสุดท้ายที่เข้าเส้นชัยก็คือกุหลาบครับนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับ แต่เอ๊ะ นักเรียนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เอ๊ะ เสียงอะไรนะ อ๋อ วันนี้ที่โรงเรียนของโป้งกับก้อยมีแข่งกีฬาสีครับนักเรียน โอ้โห น่าสนุกจังเลยครับนักเรียน แต่เอ๊ะ นักเรียนเห็นโป้งกับก้อยไหมครับ โป้งกับก้อยไปไหนนะ ไปหาโป้งกับก้อยกันครับ อ่าโป้งกับก้อยอยู่ตรงนี้นี่เองครับโป้งกับก้อยกำลังดูการแข่งขันกีฬากระโดดไกลอยู่ครับนักเรียนแต่เอ๊ะให้นักเรียนลองทายสิโป้งกับก้อยอยู่สีอะไรครับ ใช่แล้วใส่เสื้อสีส้มแบบนี้โป้งกับก้อยต้องอยู่สีส้มแน่นอนแต่เกิดปัญหาขึ้นแล้วครับนักเรียนเมื่อการแข่งขันจบลงครับโป้งกับก้อยเนี่ยได้ยินเสียงพิธีกรประกาศลำดับที่ไม่ชัดเจนเลยครับเราต้องไปดูที่ไหนครับนักเรียน ใช่แล้วครับเราต้องไปดูที่กระดานคะแนนนั่นเองแต่เอ๊ กระดานคะแนนอยู่ไหนนะ อ๋อกระดานคะแนนอยู่นี่เองครับ แต่เอ๊นักเรียนครับป้ายถูกต้นไม้บังซะแล้วครับแถมชื่อบางสีเนี่ยก็อ่านไม่ชัดเจนเลยครับ แต่ก้อยบอกว่าก้อยจำได้ครับนักเรียนว่าพิธีกรเนี่ยประกาศว่าสีเขียวได้ที่สามครับ โป้งก็จำได้ครับว่าสีส้มเนี่ยกระโดดได้ไกลกว่าสีชมพูแน่นอน เราจะใช้วิธีไหนแก้ปัญหาดีครับนักเรียน ไม่ได้ตัดต้นไม้แน่นอนแต่ไปดูกันครับว่าโป้งกับก้อยจะใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหานี้ครับ โป้งกับก้อยใช้วิธีการเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ครับนักเรียนโดยที่นำสีทั้งหมดสี่สีนะครับเอามาเขียนเรียงลงในตารางให้ครบทุกช่องครับเรียงลำดับไปเรื่อยๆแต่ดูแล้วเนี่ย แนวทางคงจะเยอะไปหมดครับนักเรียนน่าจะอีกนานเลยครับกว่าจะเสร็จแล้วโป้งกับก้อยคุณจะใช้วิธีไหนดีครับนักเรียน ใช่แล้วเราต้องมาเขียนตารางใหม่ครับตามข้อมูลที่เรามีกันก่อนเลยข้อมูลแรกที่เราทราบก็คือ สีเขียวได้ที่สามครับเราก็เขียนสีเขียวลงไปในลำดับที่สามก่อนเลย เราจะได้หนึ่งแนวทางแบบนี้ครับ เสร็จแล้วข้อมูลที่สองที่เราทราบก็คือสีส้มกระโดดได้ไกลกว่าสีชมพูครับเพราะฉะนั้นลำดับที่สีส้มต้องอยู่ก่อนสีชมพูถูกไหมครับเราจะเขียนแนวทางเพิ่มได้อีกกี่แนวทางครับ อ่าใช่แล้วครับโป้งเราจะเขียนแนวทางที่เป็นไปได้อีกสามแนวทางนะครับ เราก็เขียนลงไปเลยสีส้มและสีชมพูนะครับโดยที่ลำดับที่สีส้มเนี่ยต้องอยู่ก่อนสีชมพูจะได้สามแนวทางแบบนี้ครับและช่องตารางที่ว่างจะเป็นสีฟ้าเหมือนที่โป้งบอกเลยเราก็เขียนสีฟ้าลงไปในช่องที่ว่างอยู่ครับนักเรียน จากแนวทางที่เราดูทั้งสามแนวทางนะครับสีส้มเนี่ยอาจจะได้ที่หนึ่งหรือที่สองก็ได้แต่เอ๊ เราจะหาข้อสรุปของปัญหานี้ได้ยังไงครับนักเรียน ใช่แล้วครับเราต้องกลับไปดูที่ตารางคะแนนอีกครั้งหนึ่งครับนักเรียนจากที่สังเกตแล้วเนี่ยมีสีที่กระโดดได้ไกลกว่าสีฟ้าครับเพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้เลยว่าสีฟ้าเนี่ยไม่มีทางที่จะกระโดดไกลได้ลำดับที่หนึ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดแนวทางไหนออกไปได้บ้างครับ ใช่แล้วครับเราต้องตัดแนวทางที่สามออกไปเลยเพราะว่าไม่มีทางที่สีฟ้าเนี่ยจะได้ลำดับที่หนึ่งนั่นเองครับ เราก็จะเหลืออยู่สองแนวทางนั่นเองเอาละครับนักเรียนเรามาสรุปตารางเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งครับ เราจะตัดแนวทางที่เป็นไปไม่ได้ออกไปครับนั่นก็คือแนวทางที่สามเพราะว่ามีสีที่ได้คะแนนมากกว่าสีฟ้าครับ นักเรียนลองสังเกตดูสิครับว่าแนวทางที่หนึ่งและแนวทางที่สองมีอะไรเหมือนกันครับ ใช่แล้วครับนักเรียนทั้งแนวทางที่หนึ่งและแนวทางที่สองระบุว่าสีส้มเนี่ยกระโดดไกลได้ลำดับที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็สามารถสรุปได้เลยครับว่าการกระโดดไกลในครั้งนี้สีส้มได้ลำดับที่หนึ่งนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกิจกรรมนี้สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกเราไปต่อกับกิจกรรมช่วงบ่ายกันเลยครับมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างไปดูกันเลยครับ แต่เอ๊ นั่นโป้งกับก้อยกำลังคุยอยู่กับใครครับนักเรียน อ๋อนั่นคุณนกครับ คุณนกบอกกับโป้งกับก้อยว่าเมื่อตอนกลางวันครับคุณนกเนี่ยนั่งทานอาหารอยู่กับครูกิ๊กแล้วก็ครูพิมพ์ครับแต่กระเป๋าเนี่ยกลับสลับกันไปครับนักเรียนโดยที่คุณนกเปิดดูของข้างในมีของอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับโดยที่บอกไม่ได้เลยครับว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของใครกันแน่ ครูนกก็เลยทำการโทรหาครูพิมพ์แล้วก็ครูกิ๊กครับ ครูพิมพ์บอกว่ากระเป๋าที่อยู่กับครูพิมพ์ครับเป็นของใครก็ไม่รู้ครับนักเรียน และครูกิ๊กก็บอกว่ากระเป๋าที่อยู่กับครูกิ๊กเนี่ยเป็นของครูนกครับ เรามาช่วยครูนกโป้งแล้วก็ก้อยหากันครับว่ากระเป๋าแต่ละใบเป็นของใครและอยู่ที่ใครครับ จากข้อมูลที่เราได้มาครับนักเรียนเราจะสามารถเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดสองแนวทางแบบนี้ครับ นักเรียนคิดว่าแนวทางไหนเป็นไปได้และแนวทางไหนเป็นไปไม่ได้ครับ ใช่แล้วครับนักเรียนแนวทางที่เป็นไปได้ก็คือแนวทางที่ แนวทางที่สองนั่นเองส่วนแนวทางที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรครับ ใช่แล้วครับนักเรียนเพราะครูพิมพ์บอกว่ากระเป๋าที่อยู่กับครูพิมพ์เนี่ยไม่ใช่ของครูพิมพ์เพราะฉะนั้นแนวทางที่หนึ่งจึงเป็นไปไม่ได้ครับเราก็หาข้อสรุปได้แล้วครับว่ากระเป๋าที่อยู่กับครูกิ๊กเป็นของครูนกครับส่วนกระเป๋าที่อยู่กับครูนกเป็นของครูพิมพ์และกระเป๋าที่อยู่กับครูพิมพ์เป็นของครูกิ๊กนั่นเองครับ ใครได้คำตอบเหมือนคุณครูบ้างเอ่ย ยอดเยี่ยมมากๆครับนักเรียน เอาละครับเรามาดูกิจกรรมกีฬาฮาเฮในช่วงบ่ายกันครับเรามาดูกันว่ากิจกรรมช่วงบ่ายเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างโป้งก้อยและเพื่อนๆลงแข่งขันด้วยนะครับนักเรียน กิจกรรมในช่วงบ่ายมีชื่อเกมว่ากล่องปริศนาตุ๊กตาอะไรเอ่ยครับ โดยที่จะมีกล่องเรียงซ้อนกันสี่ใบแบบนี้ครับนักเรียน โดยแต่ละกล่องจะมีตุ๊กตาแต่ละชนิดบรรจุอยู่ครับประกอบไปด้วยสิงโตเพนกวินปลาปลากระเป้าและแพนด้าครับ โดยมีข้อมูลมาให้ดังนี้ครับ ข้อมูลที่หนึ่ง เพนกวินอยู่ในกล่องที่สอง ข้อมูลที่สอง เพนกวินกับแพนด้าไม่ได้อยู่ติดกัน และข้อมูลที่สามบอกว่าสิงโตอยู่เหนือปลาปักกระเป้าครับ เอาละครับ เรามาเริ่มแก้ปัญหากันเลย จากข้อมูลที่หนึ่งครับบอกว่าเพนกวินอยู่กล่องที่สอง เราก็จะได้แบบนี้ถูกไหมครับ ข้อมูลที่สองครับนักเรียนบอกว่าเพนกวินกับแพนด้าไม่ได้อยู่ติดกัน เราทราบเพนกวินแล้วว่าเพนกวินอยู่กล่องที่สอง เพราะฉะนั้นแพนด้าจะอยู่ในกล่องที่หนึ่งและกล่องที่สามไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแพนด้าก็ต้องอยู่ในกล่องที่สี่นะครับ และข้อมูลข้อที่สามครับนักเรียน สิงโตอยู่เหนือปลาปักกระเป้า นักเรียนลองดูสิครับว่ากล่องไหนยังว่างอยู่ ใช่แล้วครับ กล่องที่ว่างอยู่คือกล่องที่หนึ่งและกล่องที่สามถูกต้องไหมครับ เขาบอกว่าสิงโตนะครับอยู่เหนือปลาปักกระเป้า เพราะฉะนั้นแล้วสิงโตต้องอยู่บน และปลาปักกระเป้าต้องอยู่ล่าง กล่องบนคือกล่องที่เท่าไหร่ครับ ใช่ครับนักเรียน กล่องบนคือกล่องที่หนึ่งนะครับ กล่องล่างคือกล่องที่สาม เพราะฉะนั้นแล้วสิงโตต้องอยู่ในกล่องที่หนึ่งนะครับ และปลาปักกระเป้าต้องอยู่ในกล่องที่สามครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน โจทย์ข้อแรกสนุกตื่นเต้นดีไหมครับ เอาเลยครับ มาถึงโจทย์รอบชิงชนะเลิศครับนักเรียน โจทย์บอกว่าตุ๊กตาทั้งหมดจะสลับกล่องกันใหม่หมดเลยนะครับนักเรียน และมีข้อมูลมาให้ดังนี้ครับ หนึ่งคือแพนด้ากับปลาปักกระเป้าอยู่ติดกันครับ สอง เพนกวินอยู่ล่างแพนด้าครับ ข้อมูลที่สาม ปลาปักกระเป้าอยู่ติดกับเพนกวินครับ และข้อมูลสุดท้าย ข้อมูลที่สี่บอกว่าสิงโตอยู่ติดกับเพนกวินครับ ให้นักเรียนลองหาดูสิครับว่าสัตว์ชนิดไหนอยู่กล่องไหนกันบ้าง เหมือนเดิมครับนักเรียน นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอนี้เพื่อไปหาคำตอบครับ ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้วให้นักเรียนกด play แล้วเรามาดูแนวทางการหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับนักเรียน จากข้อมูลที่หนึ่งบอกว่าแพนด้ากับปลาปักกระเป้าอยู่ติดกัน เราจะเขียนได้กี่แนวทางครับ ถูกต้องครับนักเรียน เราจะสามารถเขียนได้ทั้งหมดหกแนวทางแบบนี้เลย มีใครเขียนได้เหมือนคุณครูบ้างเอ่ย เยี่ยมมากๆครับ ไปที่ข้อมูลที่สองกันเลยครับนักเรียน ข้อมูลที่สองบอกว่าเพนกวินอยู่ล่างแพนด้าครับ นักเรียนสังเกตแนวทางที่เราเขียนมาทั้งหกแนวทางสิครับ เราสามารถตัดแนวทางไหนที่เป็นไปไม่ได้ออกได้บ้างครับ เราจะสามารถตัดแนวทางที่เป็นไปไม่ได้ออกไปก็คือแนวทางที่สามและแนวทางที่หกครับเพราะว่าไม่มีกล่องที่อยู่ใต้แพนด้ากล่องไหนที่ว่างอยู่เลยครับ เอาละครับจากข้อมูลที่สองเนี่ยเพนกวินอยู่ล่างแพนด้าใช่ไหมครับ เมื่อเราตัดแนวทางที่เป็นไปไม่ได้ออกไปสองแนวทางก็คือแนวทางที่สามและแนวทางที่หกครับแต่เราสามารถเขียนแนวทางเพิ่มได้อีกแบบนี้ครับ อ่าใครได้เหมือนคุณครูแล้วเอ่ยเราไปดูกันต่อเลยครับนักเรียน ข้อมูลที่สามปลาปลากระเป้าอยู่ติดกับเพนกวินครับเราจะตัดแนวทางไหนที่เป็นไปไม่ได้ออกไปบ้างครับ ใช่แล้วครับเราจะตัดแนวทางที่สอง สี่ ห้าแล้วก็หกออกไปครับเพราะว่าแนวทางที่ตัดออกไปเนี่ยนะครับนักเรียนปลาปลากระเป้าไม่ได้อยู่ติดกับเพนกวินครับทำให้ผิดเงื่อนไขจึงเป็นไปไม่ได้นั่นเองครับ แต่เอ เรายังเหลือข้อมูลอีกหนึ่งข้อคือข้อมูลที่สี่ครับนักเรียน ข้อมูลที่สี่บอกว่าสิงโตอยู่ติดกับเพนกวินครับ นักเรียนลองดูแนวทางที่หนึ่งและแนวทางที่สามสิครับแนวทางไหนที่เป็นไปไม่ได้ครับ สิงโตอยู่ติดกับเพนกวินแนวทางที่เป็นไปไม่ได้ก็คือแนวทางที่ สามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตัดแนวทางที่สามออกไปเราก็จะเหลือแนวทางที่เป็นไปได้เพียงแค่แนวทางเดียวก็คือแนวทางที่หนึ่งครับ เราก็สามารถสรุปได้แล้วครับว่ากล่องที่หนึ่งนี้นะครับมีแพนด้าอยู่ครับกล่องที่สองมีปลาปลากระเป้าครับกล่องที่สามมีเพนกวินอยู่และกล่องที่สี่มีสิงโตอยู่นั่นเองใครได้คำตอบเหมือนคุณครูบ้างเอ่ยยกมือหน่อยเร็ว เก่งมากๆครับ เอาละครับนักเรียนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปจากบทเรียนนี้ก็คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะครับเป็นการหาข้อสรุปของปัญหาอย่างสมเหตุสมผลครับ และการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับทำได้โดยการเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับและมาพิจารณาข้อมูลหรือเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้นะครับแล้วเราก็จะค่อยๆตัดแนวทางที่เป็นไปไม่ได้หรือไม่สอดคล้องออกไปเพื่อหาข้อสรุปหรือคำตอบนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนกับบทเรียนนี้การใช้เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาในบทที่แปดกีฬาฮาเฮชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าสนุกไหมครับส่วนคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรและสนุกแค่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับนักเรียนส่วนวันนี้คุณครูขอตัวไปแสดงความยินดีกับโป้งกับก้อยที่เขาได้รางวัลก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปกีฬาฮาเฮเป็นยังไงบ้างคะสนุกกันไหมคะจากคลิปที่นักเรียนได้เรียนกับคุณครูนะคะก็จะเห็นว่าการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนั้นนะคะเพื่อมาหาข้อสรุปจะช่วยให้เราเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะแล้วเราก็สามารถแก้ปัญหาโดยใช้ตรรกะได้นะคะ สำหรับ หลังจากคลิปนี้นะคะก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกทำกันนะคะ ถ้านักเรียนมีเวลานะคะ นักเรียนเปิดไปหนังสือแบบฝึกทักษะรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวงเล็บวิทยาการคำนวณชั้นป ห้า นะคะ ซึ่งจะเป็นใบงานใบกิจกรรมที่ แปดจุดหนึ่ง แปดจุดสอง และ แปดจุดสาม นะคะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยถ้ามีเวลาก็ลองทำกันดูนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยคุณครูจะนำใบกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยมาเฉลยให้กับนักเรียนนะคะ จะได้รู้ว่าเนี่ยเราทำกันได้ไหมนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ